อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ พระพุทธชินราชหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงพ่อแช่มท่านเป็นพระเกจิที่มีพลังจิตเข้มขลัง ปรากฏการณ์ที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก็คือสามารถอธิษฐานจิตปลุกเสก จนน้ำมนต์ของท่านเทไม่ออก วัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก ล้วนมีพุทธคุณครบเครื่องทุกด้าน แต่ที่โดดเด่นสุดคือเมตตามหานิยมเป็นเลิศ พระผงชินราชหลังยันหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลวงปู่เผือกแห่งวัดกิ่งแก้ว พระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังอีกหนึ่งองค์ของจังหวัดสมุทรปราการ วัตถุมงคลของท่านที่โด่งดัง นอกจากพระเครื่องรุ่นขุดสระแล้ว ยังมีพระเครื่องผงรุ่นอื่นๆอีกที่จัดทำออกมาอย่างมากมาย ล้วนมีพุทธคุณสูง และโดดเด่นเรื่องประสบการณ์ พระพุทธชินราช วัดหนองหม้อแกง จังหวัดพิษณุโลก ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า อีกหนึ่งวัตถุมงคลยอดนิยมของจังหวัดพิษณุโลก ที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง แต่คนนอกพื้นที่ต่างไม่ค่อยรู้จัก พระเครื่องรุ่นนี้ร่วมพิธีจักรพรรดิเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า และได้รับการอธิษฐานจิตจากพระเกจิชั้นนำทั่วประเทศไทย พระชินราชหลังเบี้ยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เนื้อดินผสมผงใบลาน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม พระเกจิผู้เรื่องวิชาแห่งจังหวัดนครปฐม พระเครื่องรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเนื้อดินผสมผงใบลาน ด้านหลังมีการจารอักขระยันต์กำกับ พระเครื่องรุ่นนี้จัดเป็นพระเครื่องมาตรฐานที่มีการจัดทำอยู่ในทำเนียบพระเครื่องของหลวงพ่อเงิน พระพุทธชินราชหลวงพ่อพันวัดบางสะพาน จังหวัดพิษณุโลก ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงพ่อพันแห่งวัดบางสะพาน ท่านเป็นพระเกจิหนึ่งในร้อยแปดรูปที่ได้เข้าร่วมพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษก ซึ่งพิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทย ในส่วนพระเครื่องของท่านมีการจัดสร้างจำนวนน้อยและหาพบเจอได้ยากมาก พระชินราชกรุวัดทับพึ่งเนื้อดินจังหวัดสุโขทัย พระกุวัดทับพึ่งนั้นเป็นพระพิมพ์ที่มีศิลปะความสวยงาม มีความคมชัดลึกของพิมพ์ นับว่าเป็นพระเครื่องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยพระเครื่องชุดนี้มีการสันนิษฐานว่าเป็นพระเกจิยุคเก่าได้ทำการจัดสร้างและบรรจุลงกรุเอาไว้ และมีการจัดสร้างขึ้นอีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยพระอาจารย์อ้นแห่งวัดทับพึ่ง พระพุทธชินราชหลังอกเรา เนื้อผงน้ำมันวัดราชนัดดา กทม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง พระเครื่องชุดนี้มีการจัดสร้างและพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง มีพระเกจิคณาจารย์ชั้นนำของประเทศไทยร่วมในพิธี อาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนู หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง ร่วมอธิษฐานจิตเป็นต้น พระชินราชหลวงพ่อผึ่งวัดสว่างอารมณ์ จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อผึ่งท่านมีความสามารถในการเขียนผงวิเศษมาแต่ช้านาน ท่านได้เขียนผงยันด้วยดินสอพองบนกระดานชนวน เสร็จแล้วท่านได้เก็บไว้เป็นมวลสารในการจัดสร้างพระเครื่องของท่าน มีเรื่องเล่าว่าขนาดหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำยังได้มาขอผงวิเศษจากท่านเพื่อไปทำการจัดสร้างพระเครื่องวัดปากน้ำที่โด่งดัง พระชินราชผสมไคเสมาหลวงพ่ออินวัดโบสถ์จังหวัดราชบุรี หลวงพ่ออินพระเกจิผู้เป็นหนึ่งในตำนานของโพธารามจังหวัดราชบุรี ในส่วนวัตถุมงคลของท่านจัดสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยที่ท่านนำพระเก่ามาบดตามละเอียดผสมผงพุทธคุณที่ท่านเขียนไว้ รวบรวมกับดอกไม้ธูปเทียนของทางวัดจัดสร้างขึ้นเป็นพระเครื่องอย่างเข้มขลัง เมื่อท่านทำการจัดสร้างและปลุกเสกเสร็จแล้วจึงนำมาแจกจ่ายให้กับญาติโยม พระพุทธชินราชเนื้อปูนผสมผงหลวงปู่ดู่วัดสแก จังหวัดอยุธยา วัตถุมงคลหลวงปู่ดู่ประเภทเนื้อผงปูน มีความเชื่อว่าพระเครื่องของท่านมีการบรรจุพระธาตุเอาไว้ จึงทำให้วัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ได้รับความนิยมสูง และมีความเชื่อว่าเป็นพระเครื่องที่มีการบูชา และชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ก่อนจากลากันไปในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอฝากไว้ว่าพระเครื่องในเมืองไทยมีมากมายหลากหลายสำนัก ขอให้พี่ๆทุกท่านพบเจอพระเครื่องในแบบที่พี่ๆทุกท่านต้องการครับ